สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่อยู่ในกลุ่มเจอจ่ายจบนั่นเองนะครับของบริษัทสินมั่นคงนะผม วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดคุยนะครับผมเกี่ยวกับเพื่อนๆที่รอนะครับผมเงินสินไหมกันว่า มันไปถึงไหนแล้วนะครับแล้วก็สถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะครับผม จากที่เรา ติดโควิดนะครับรอบแรกนะครับก็ประมาณเมษาปี65นั่นเองนะครับปี65แล้วเราก็เคลมสินไหมแล้วก็ยังไม่ได้ตังค์กันนั่นเองนะครับแล้วก็มาปี66นะครับผมก็ได้เป็นรอบ2นะครับผมไม่รู้ว่าติดอย่างไรนะครับติดง่ายนะครับรอบ2เนี่ย ผมทำงานอยู่ในห้างนะครับแล้วก็ใส่แมสนะครับ แมสปกติเลยนะผมแต่ก็กลับกลายนะครับเป็นเรียบร้อยนะครับอันนี้ ผมได้รักษาตัวอยู่ที่ ห้องนั่นเองนะครับอพาร์ตเมนต์ก็ ไม่ได้ไปไหนนะครับก็อาการนะครับเบื้องต้นนะ อาการคือเหมือนเดิมเลยปวดหัวตัวร้อนเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนะครับแล้วก็ลงคอนั่นเองเจ็บคอแสบคอเนี่ยเป็นแน่นอนนะครับเพื่อน3วันนะครับที่จะอาการหนักหน่อยตอนคืนก็ จะนอนแล้วเหงื่อออกนะครับแม้แต่เปิดแอร์ เราถ้าเกิดผมนะ ตอนเนี้ย วันที่3นะครับถ้าเกิดนับแบบ ออกอาการเต็มๆเนี่ย ประมาณวันที่3ของการที่จะเป็นโควิดเนี่ยตอนนี้ ที่คอเนี่ยก็ยังมีอาการอยู่นะครับเวลากลืนน้ำลายเนี่ย มันยังรู้สึกว่าเจ็บคออยู่นะหมอก็ให้ยา พวก ฟ้าทะลายโจรนะครับที่เป็นแคปซูลนะครับผมแล้วก็เป็นพวก ยาจิบแบบเผื่อเราไอนะอาการไอแล้วก็พวกยาพารา ยา แก้หวัดแก้คันคออะไรต่างๆนะครับผมก็ประมาณนี้ครับที่ให้มาแล้วก็ รักษาตัวประมาณ5วันนั่นเองนะครับตามใบรับรองแพทย์นั่นเองนะครับรอบ2ของผมนะ ก็อาการประมาณนี้นะครับ ก็ มันก็พอๆกับครั้งแรกนะครับแต่ก็ ผมว่าก็ไม่ต่างกันนะว่าจะหายไวหายเร็วอะพอๆกันเลย3วันเนี่ยเต็มๆเนี่ยยังไงก็ หนักแน่นอนก็มันไม่ถึงกับหนักแต่ว่ามันก็ เจ็บคอหรือว่านู่นนี่เหงื่อออกตัวร้อนอะไรเงี้ยมันเป็นอยู่แล้วนะครับสำหรับโควิดนะครับผมโควิด รอบ2ที่ผมเป็นนะครับเดือนเมษา66คือครบปีเป็นเลยผมงงเลยว่าติดมาจากไหนนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับว่า จากเดือนเมษาที่เรายื่นสินไหมไป กันแล้วก็ไปที่บริษัทสินมั่นคงเนี่ยไปตามเรื่องนะครับไป ตากแดดตากฝนกันเนี่ยรอติดตามกันก่อนที่จะเข้าสู่ศาลฟื้นฟูเนี่ย ผ่าน เกี่ยวกับศาลเนี่ย ก็มีปรากฏว่ามีเพื่อนๆนะครับที่ได้เงิน 30,000 บ้าง อะไรบ้างก็แลกไปนะครับก็อันนี้ก็ดีใจนะครับสำหรับใครที่ได้เงินก้อนแรกไปก่อนครับผม แล้วก็เงินที่เหลือก็ยังไม่ได้ก็มีครับผมแล้วก็ใครที่เซ็นไปแล้ว ที่ว่าเซ็นก่อนที่ศาล จะให้ เข้าแผนฟื้นฟูเนี่ย เข้าประมาณนี้นะครับก็ ทำให้เรารอมาเป็นวัน1ปีคือเสียเวลานะครับ1ปี365วันเสร็จปุ๊บพอครบ1ปีนะครับ ปรากฏว่า ให้มีการทำแผนว่าจะจ่ายเท่าไหร่ต่อไปแล้วก็เพื่อให้เรา รอโหวตกัน อันนี้ก็ คาดว่าน่าจะ จบ เดือนธันวาปี66นะครับ โอ้โห เป็นเวลาอีก เกือบปีเลยนะครับปี66เมษาแล้วก็เดือนธันวานะครับ เราถึงจะรู้ผลนะครับว่า เราจะได้เงินจากบริษัทสินมั่นคงหรือเปล่านะครับ สุดจัดรัสเซียมากนะครับตอนนี้ สำหรับกลุ่มเจอใจจบเนี่ยผมว่า มันมีแต่การรออย่างเดียวอะความหวัง ลมๆแล้งๆแล้วการรอเนี่ย การรอต่อไปนะครับ ไม่โดยที่ไม่รู้ว่าเขาจะจ่ายหรือเปล่าเขาก็ไม่ได้ออกมาบอกนะว่าเขาจะจ่าย 100% ไหมเขารออะไรเขาก็ไม่รู้นะครับผมตอนนี้ แผนฟื้นฟูก็ เงียบสนิทสิทธิ์สายหน้าเลยครับผม ไม่รู้ว่ายังไงแล้วก็ในส่วนของกบวเนี่ยเพราะว่าเพื่อนพี่ๆน้องๆเนี่ยก็อยากให้บริษัทสินมั่นคงเนี่ยล้มไปไหม คือแผนมาก็จะไม่รับกันแล้วก็ไปต่อกบวนี่ผมก็มองว่ามันก็ดีนะครับ เราจะได้เงิน เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับใคร 50,000 ก็ 50,000 ใครแสนก็แสนไปแต่ว่าต้องรอโอ้โห ก็รอไม่ต่างกันนะครับรอ บางคนจากที่ผมไปสิงอยู่ในกลุ่มนะครับที่ ไทยประกัน เอเชียเดอะวันนะครับที่ล้มไปนะครับ4บริษัทเนี่ยผมขอดูก่อน4บริษัทเนี่ย ไทยประกันอัคเนย์นะครับผมเอเชียแล้วก็เดอะวันนะครับจากที่ผมไปดูในกลุ่มนะครับผม ปรากฏว่า ตอนนี้นะครับ ผู้ที่ไปยื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคปภ.กปว.ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์นะครับ3ทางเนี่ยที่เขายื่นกันนะครับรวมประมาณสัก 7-8 แสนรายเนี่ยก็ ตอนนี้ครับจ่ายไปประมาณ กี่หมื่นคนละตอนนี้ประมาณปีอ่ะเป็นปีแล้วนะครับปีกว่าๆ2ปีเนี่ย ก็จ่ายไปทั้งหมดรวมตั้งแต่ต้นนะที่เขาจ่ายมานะครับก็ประมาณสัก 40,000 คนนะ 40,000 รายนะครับผมจากที่ผมดูนะในเว็บ หรือว่าในเพจของกปว.นั่นเองนะครับชื่อเขาระบุนะครับก็มีการจ่าย เดือนละ เริ่มต้นนะครับ 3,000 4,000 ราย 5,000 ราย 6,000 รายนะครับตอนนี้ต่อเดือนนั่นเองนะครับก็ มาเรื่อยๆนะครับทุกๆเดือนประมาณนี้ครับผมที่เขาจ่ายนะอัตราเต็มที่คือปัจจุบันนะ 6,000 กว่ารายนิดๆนะครับไม่ถึงหลักร้อยนะ 6,000 นิดๆไม่ถึงหลัก 6,100 นะครับผม ก็ประมาณนี้ที่เขาจ่ายมาแล้วก็รวมประมาณสัก 30,000 รายจาก 7-8 แสนรายนะครับ 7-8 แสนรายแล้วก็ลองคำนวณคร่าวๆนะครับ 7-8 แสนราย ว่ากี่ปีนะสมมติตอนนี้นะครับทางกบว.เนี่ยเขาจ่าย อยู่ที่ เดือนละ 6,000 นะครับ 6,000 รายนะ รวมทุกช่องทางนะครับ 6,000 รายคูณ 12 นะครับสมมุตินะเขา ก็ตกปีละ 70,000 กว่าราย 70,000 กว่ารายเนี่ยคิดดูดิ 7-8 แสนรายนะครับก็ปีหนึ่งยังไม่ถึงแสนรายนะครับในขณะนี้นะ ก็ปรากฏว่า กินระยะเวลาประมาณผมว่านะ 9 ถึง 10 ปีเนี่ย คิวหลังๆเนี่ย อาจจะประมาณนั้นนะครับคิวหลังๆก็อาจจะประมาณสัก 9 ถึง 10 ปีก็อาจจะได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีการตัดที่จะไปจ่ายในส่วนของ ผู้ที่ยื่นทางกบว.กบพ.เองหรือว่าจะออนไลน์เนี่ยเขาสลับสับไปนะครับสับไปสับมาประมาณนี้ตามคิวนะครับคิวที่ยื่นก่อนได้ก่อนนั่นเองนะครับตามลำดับคิวนะแล้วก็ในส่วนของบริษัทสินมั่นคงเนี่ยยังไม่ได้ไปขนาดนั้นนะครับตอนนี้เรารอที่ทางศาลนะครับแล้วก็แผนฟื้นฟูกิจการของบริษัทสินมั่นคงกันนั่นเองนะครับแล้วใช้เวลา ตอนนี้ ปีนะครับเป็นปีแต่เรายังไม่ได้เงินสักบาทนะครับ แต่ถ้าเกิดในส่วนของกบว.กับกบพ.หรือว่ายื่นออนไลน์เนี่ยที่ล้มไปแล้วเนี่ยเขาได้เงินกันแล้วเขาเริ่มได้เงินกันแล้วนะครับก็ประมาณ 2-3 หมื่นรายเงี้ยจาก 800,000 รายเนี่ย เห็นไหมเขามีการที่จะได้เงินกันแต่ว่าทางสินมั่นคงเนี่ยจะเข้าสู่ปีที่2นะก็คือปีกว่าๆเนี่ยเมษาละแล้วเรายังไม่รู้แผนเลยเนี่ยเรายังไม่ได้เงินสักบาทนะครับอันนี้ข้อเสียของการที่เราเข้าแผนฟื้นฟูนะครับผมว่ามันช้ามากครับช้าแล้วก็เราไม่รู้ว่าจะได้เงินตอนไหนนะครับพอเขาอนุมัติถ้าเกิดผ่านก็จริงเราไม่รู้ว่าเดือนแรกที่เราจะได้เงินเนี่ยก้อนแรกหรือว่าจะได้เต็มเลยเนี่ย เดือนไหน อย่างไรนะครับ เราไม่รู้นะครับ หนทางเรียบร้อยนะครับ แต่ในส่วนของกวถ้าเกิดเราไปลงได้ก็ดีนะครับ ถ้าเกิดแบบ พอแล้วสินมั่นคงเนี่ยศาลตัดสินว่า คุณไม่มีกำลังจ่ายให้ล้มไปเนี่ยแล้วเราก็ไปต่อกบวไปยื่นเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนนะครับ ผมว่าเนี่ยเอกสาร1นะข้อ1นะถ้าเกิด ตามแผนฟื้นฟูเนี่ยเพราะว่าเรายื่นไปแล้วนะครับแล้วก็มีใบหลักฐานแห่งหนี้นะครับใบหลักฐานแห่งหนี้นะครับจาก สินมั่นคงนั่นเองนะครับที่เขาให้เรามานะครับที่เราดาวน์โหลดเอาไว้ผมว่าสำคัญนะเผื่อทางกบวเนี่ย เขาให้เรายื่นนะครับยื่นในอนาคตเพราะว่า บริษัทสินมั่นคงเนี่ยล่มไปนะครับล่มคือจ่ายไม่ได้แน่นอนเนี่ยเราต้องไปยื่นผมว่าหลักฐาน ด้านที่1คืออาจจะสำคัญนะครับ หลักฐานแห่งหนี้เนี่ยที่เราว่าเราเป็นเจ้าหนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของใบที่เรายื่นศาลนั่นเองครับก็เป็นพวกใบ for fun .20 ใบหลักฐานนั่นเองนะครับที่สำคัญนะหรือว่าอันที่2คือถ้าเกิดไปต่อกบวเนี่ยอาจจะใช้นะ ใบ รับรองแพทย์ใบผล RT-PCR สมุดบุ๊กแบงค์เนี่ย ก็อาจจะใช้นะแบบกรมธรรม์เนี่ยอาจจะใช้นะเพราะว่าในส่วนของ4บริษัทเนี่ยเขาต้องใช้ทั้งหมดเลย4อย่างนะครับ ใบรับรองแพทย์ใบผล RT-PCR กรมธรรม์แล้วก็ พวกบุ๊กแบงค์อะไรต่างๆนะมันต้องใช้ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆใช้เวลา 1-2 ปีแล้วไปยื่นเนี่ยผมว่าเอกสารโหหากันมันเลยนะหากันมันเลยกับโรงพยาบาลเนี่ยโอ้โห ลำบากเลยนะครับลำบากลำบนนะครับผม ในอนาคตก็ไม่อยากจะคิดนะครับผมเพราะว่า เหนื่อยนะผมว่าเหนื่อยตอนนี้มันก็ ไม่มีอะไรที่มาอัปเดตนะครับผมก็มาพูดคุยนะครับ มา คุยกับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าผมก็ได้เป็นรอบที่2อ่ะ การที่ติดโควิดเนี่ยเพราะว่าทุกคนก็ไม่อยากจะติดนะมันเสียรายได้ผมก็ต้องหยุด อยู่ห้องเปล่าๆเนี่ยร้อนก็ร้อนลำบากตัวเองนะครับไหนเงินทองที่ จะได้ต่อวันมาทำงานเนี่ย นู่นนี่นะครับผมก็ลำบากนะครับลำบากลำบนเราก็ไม่อยากจะเป็นนะครับแต่ว่า เราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็มาร่วมพูดคุยกันเพื่อนๆมาแชร์ข้อมูลมาคุยกันนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ห้องไม่ได้ทำอะไรผมว่าอัดคลิปให้เพื่อนๆได้ฟังครับมาแชร์ประสบการณ์นะเพราะว่ารอบ2มันก็ อาการประมาณเดิมเลยนะครับก็ไม่ได้อะไรมากนะครับก็ทรมานประมาณ3วันนั่นเองนะครับผม ก็ให้ผ่านกันไปด้วยดีนะครับบางคนก็เป็นรอบที่2รอบที่3แล้วนะครับกับโควิดนั่นเอง โอเคครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับผม